และหลังจากนั้นจะได้รับชมการถวายท่ารำท่าฟ้อนของธิดานาคีริต้าดิษยโสธรศิลป์จากทีมนาคะบูชานะครับ
มีเมตตาบารมีมาสร้าง โรงทานโดยพี่ตุ่มและทีมคณะเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายเป็นตัวแทนของครูบาอริยชาติอริยจิตโตด้วยจริงๆแล้วท่านจะมาในวันเกิด และมอบของขวัญวันเกิดเมื่อวานนี้ เป็นเล่าไปปลุกเสกพระเนาะกับพระหลวงพ่อศิลาเนาะภารกิจเพิ่นเร่งด่วนฟังไว้เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา องค์พระครูบาเพิ่นว่าเปิดหนีตั้งชื่อให้ว่าแสงแก้ววีระญาณ มาเป็นสักขีพยานลูกหลานสายนาคทั้งหลายมาสร้างองค์ปู่แม่ยาขอให้ทุกคนอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพบริษัทเวนิตา ทีมหนาขาวที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยคันฮักพี่เน้นอยากสร้างปูอยากสร้างศาลาให้แล้วขอพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายร่วมสนับสนุนซื้อสนับสนุนส่งเสริม ถ้าหันหลังไปเนาะ ข้าวหาสารอาหารแห่งของบริษัทเวนิตาน้องค่ายน้องแว่น้องแพ้น้องว่ายเป็นครูบุญครูบารมีของพี่เน้นเพิ่นมาสร้างองค์ปู่องค์ญาถวาย คันเฮาที่ซอยเพิ่นโดยทางอ้อมโดยการสร้างองค์ปู่องค์ญาเนาะ เห็น TikTok อยู่ไส Facebook อยู่ไส IG บองไดที่เล่นอยู่ขึ้นชื่อว่าทีมเวนิตาเท่ากับท่านได้สร้างองค์ปู่องค์ย่าช่วยสามเณรนี่คือพยายามทำเต็มที่องค์ย่าแม่เจ้าจันอยากจะขึ้นมาโปรย บูชาให้ลูกหลานเปิดทรัพย์เปิดสลิงค่าในลูกหลานทั้งหลายขอสายย่านองค์ปู่องค์ยาลูกหลานขาน้อยตั้งใจปฏิบัติธรรมกับพี่เนนขอมาสร้างวัดสร้างศาลาซอยลูกซอยหลานบุคคลที่มาที่นี่ตรงไหนขอให้รวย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 ขึ้นขอผู้ใดเห็นดีขออนุโมทนาสาธุนะคะ สาธุสาธุสา ธุ สาธุค่ะ
ไม่ทราบอยู่ใกล้ไหมคะ กำลังมานะคะ
เขาจะมาแล้วเขาตั้งใจมาแล้วทีนี้เจ้าอาวาสที่สำนักสงฆ์แกอยู่อ่ะแกเป็นเรื่องสมองติดไป2-3 วันแจ้งมาโรงพยาบาลก็เลยไปไหนไม่ได้เลย มารักษากัน ก็บอกเขาจะมาเขาบอกจะมา แกมานั่งข้างเลยดิ ไปไหนไปรู้แล้วมานี่ ตั้งใจจะมานะ หันหน้าเข้าหาพี่เขาหันหน้าเข้าหาเขา
ขอเรียนเชิญ ทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานถวายท่าฟ้อนท่ารำพร้อมกันนะคะณการมงคลพิธีในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าธิดานาคีริต้าดิษยโสธรศิลป์จะได้ขออนุญาตเป็นตัวแทนกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านคุณแพรคุณวายบริษัทเวเนสต้าพร้อมด้วยครอบครัวกัลยาณมิตร ถวายท่าฟ้อนท่ารำเทิดทูนบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จากการอัญเชิญมาขอทุกพระองค์ทุกพระยานปลีเปรมกระเซ็นสำราญเบิกบานใจ ในประการนิสัยขอน้อมนำอำนาจบารมีแห่งพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานพรชัยมงคล ผ่านการวาดฟ้อนถวายท่ารำในครั้งนี้จงบังเกิดเป็นมนตราบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร จงเป็นความสำเร็จจงเป็นความรุ่งเรืองจงเป็นความมั่งคั่งจงเป็นความมั่งมีจงบังเกิดเป็นโชคลาภเพิ่มพูนพังพูนทวีจงบังเกิดมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแด่คุณแพรคุณวายพร้อมด้วยครอบครัวและบริษัทเวเนต้าทุกคนทุกท่านบัดนี้ด้วยเทอญ
ก็ไปกราบลุงนุ้ยอยู่ ผมเรียกว่า รู้สึกของเมียผม 28จะมีงาน 28จะมีงานจริงๆขึ้นตอน น้องเนนอายุ 12 ปี ชื่อน้องอะไรครับ ธรรมกายจิตกาลีมากเลย ขอความรู้ด้านบาลี พี่เนนกับน้องเนน จะมีพระอาจารย์บารมีชาววังวัดสังแก้ว
หัตถายอสิบนิ้วประนม หนึ่งสูง ต่างถูกเทียนพานมาลายกบูชาทาน ศิลการกราบไหว้ ต่อองค์พระสัมมา ไหว้ต่อองค์เทวา น้อมบูชาองค์ทาน อินทั้งแดนดึงดาว สวงสวรรค์บาดาลใหญ่ ย่อก่อนก้มกราบไหว้ คุณยาใด ให้ทรงพร บรมครูผู้ภาพรสอนสั่งระลึกจิต ผู้ชี้ทางทศพิธราชธรรมนภากา ลูกสิขอถวายก่อนถวายก่อนก่อนบูชา อันเทวานาคานา ได้สูงส่ง เป็นมนต์ขลังแน่เด้อ สาธุ
เจริญพรว่าอย่างไรบ้าง
จิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดี สีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ จิตตะ วาจะ จิตตัง อหังวันทา นาคยาธิปดี สีสุทธา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
ด้วยเดชะพระเวสสิทธิศักดิ์ พระวิสนุรักษ์รังสรรค์ เกิดเป็นกัลยาวิลาวัน นามวิจิตรพิสพันธ์ ขวัญตา งามพัก ยิ่งฉันมหาราช งามวิลาสล้ำนาม ในเดือน งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโอ งามจันทร์งามดาว ยิ่งนามในนิมา ราศี งามเกศยิ่งเกศกัลยาณี อันมีในชั้นนฤมิต ทั้งหกห้องฟ้า หามิได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ ไพจิตร ใครเห็น เป็นที่ เพ่งอิง ทั้งไตรภพ ก็คิดไม่เทียมทัน
บูชาสักการะนอบน้อมกายวจีจิตพร้อมน้อมบุญบูชา บูชาสักการะนอบน้อมกายวจีจิตพร้อมน้อมเสียนวันทา สาวกแห่งองค์พระสัมมาพระศาสดาบูชาเถิดคุณ ยอกรประนมกราบเถิดทูลองค์พระทรงบุญแห่งพระศาสนา สามเณรใจเพชรลือชาบารมีแผ่บุญญาพระสุปฏิปันโน ใจเพชรใจพระใจพุทโธคำว่าจีตังนะโมแผ่บุญโลกามาดา ชีวิตตั้งจิตพระนิพพานน้อมกราบสักการญาณวุฒิลือชา ยอคุณบุญส่งให้สรานเหล่าบริพารสำราญเรือนเชิญบารมี
วันทาสามเณรใจเพชรเจ้า เราปวงชงกับสักกา ยานวุฒลือสานามขานดังนอฟัง สื่อ ตั้งอยู่ KhonkaenDroneTeam นำทางดาวชาวประชาปาเรียกสื่อแสงแก้วมีลายันเจ้าสถานตั้งนอทิน เนา หลวงพ่อพระประธานเฮานี่พ่อเชียงแสนยอดเพชรบารมีปกคำนำตุ้ม สู่ บารมีแห่งผู้บานอเก่าลูกไส้ลาผู้บาเจ้า ผู้บาเจ้าอริยศาสตร์ล้าน นา
ห่วงคาไว้วันทานมน้อมชูลิก่อนกราบพร้อมน้อมเสียนวันทา ให้เจริญทาทรงศิลปัญญาอรหันตสัมมาปกหักษาคุ้มครอง เจ้าเน้นใจเพชรเกลือกองมงคลสิทธิ์ดังปองสำเร็จจิตวันทา ให้เจริญดังจิตหมายปองสำเร็จตามขั้นลองลูกของพระศาสดา เป็นพระบุญญาให้ถือปันมาตกแต้มแต่งองค์เจ้าจำแรงแปลงนาคเทวีพระแสงจันทร์เจ้าส่องมหานาทีเกิดเป็นนาคินีเทวีเจ้าจันทราแสงจันทร์ตกกระทบขึ้นธาราแสงผาบุญญานาคินีเมืองสวงฤทธิ์แรงกล้ามหาสมุทรทั้งปวงจุติดวงองค์แก้วจันทรา นามมหายาเจ้าจันทเทวี องค์นาคีนาคินีงามพองสองในลาหาเปรียบมิเคียงคองกายขาวพองสองละแสงจันทราเปรียบรายับสดับรับธาราแต่งสาดฟาดฟ้ามารานเรื่อนชื่นตาธิดาเจ้าเอกองค์ราชาเจ้าผู้ชงนาคายาสีบังการเทวี คุณบารมีเทวีเจ้าจันทราอย่าไหวเจ้ายานาคินีบาดาลปกพ้องคุมตุ่มสู้เรื่องสารานงามตระการบารมีสีมงคล บูชาเจ้าให้สุขเกษมเปรมปรีน้ำสาดูดีนาคินีนาคนำบุญสู้สร้างทางแจงแห่งนำผลพลาคำนำสู่พระศาสนา แม่เจ้าจันทเทวีสตรีงามเหลืองลือนามงามล้นปัทภีแซวแซวสองย่อยองเทวีองค์นาคีลีลาดไรรำน้อยนี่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 น้อยน้อยนี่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 น้อยน้อยนี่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 น้อยน้อยนี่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 น้อย ข้าขอบูชาองค์นาคานาคีบุญบารมีถวายไทยบูชากุศลสร้างแปลงคำนำมาถวายเจ้ายานาคีบาดาลวาราการบูชาสรรเสริญให้จำเริญมิ่งขวัญองค์เทพีองค์ยาเจ้าเจ้าจันทเทวีนาคนาคีเทวีเจ้าจันทรา